สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบ ตามที่มีการโพสต์การแชร์กันในโลกสังคมออนไลน์โซเชียลต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นข่าวปลอมครับไม่มีเรื่องจริงสักอย่างเลยนะครับเช่นเราชนะจ่ายเป็นเงินสด ห้าพัน บาท โอนเข้าบัญชีให้ไปกดเอาเลยนี่ อันนี้ก็เป็นข่าวปลอม นะครับ มาอีกแล้วมาแพร่สะพัดในโลกโซเชียลอีกแล้ว ก็โครงการเราชนะนั้นจบสิ้นไปแล้วนะครับ ข้อมูลจริงก็คือโครงการเราชนะ รัฐบาลสิ้นสุดโครงการไปแล้วณ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แชร์กันบนโซเชียลออนไลน์ตน ในขณะนี้ก็ต้องเป็นเรื่องปลอมอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับผ่านไปนะครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกันนะครับบอกจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้สามเดือนรวมจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลย อันนี้ก็ข่าวปลอมอีกครับเพราะว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันรัฐบาล สิ้นสุดโครงการไปตั้งแต่ปีก่อนโน้นแล้วครับไม่มีอีกนะ ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีอีกเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นข่าวปลอม จึงแจ้งเตือนมาให้ทุกคนทุกท่านอย่าหลงเชื่อและอย่าหลงไปกดเงินตามวันเวลาที่เขาบอกมันไม่มีนะครับ เอาละครับยังมีอีกเยียวยา ห้าพัน กดเป็นเงินสดสัปดาห์ละ หนึ่งพัน อันนี้ก็ข่าวปลอมอีกเขาบอก โอนเข้าบัตรคนจนหรือเปล่าเนี่ยเอาให้ให้เอาบัตรคนจนไปกดนี่อันนี้ข่าวปลอมแน่นอนเพราะเราเช็คไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องแล้วกับการเติมเงินเข้าบัตรคนจนเขาตอบว่าไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น ในสามเรื่องที่โชว์อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ท่านที่ท่านดู ยูทูบ ขณะนี้ จึงขอเตือนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบว่าเรื่องเหล่านี้ปลอมอย่าไปหลงเชื่อและอย่าหลงไปกดเงินตามวันเวลาที่เขาแจ้งมันจะเสียเวลาเปล่าๆเพราะ มันไม่มีครับ สวัสดีครับ